สวัสดีค่ะทุกคน นันนี่กลับมาแล้วจ้า หายไปเกือบจะ2อาทิตย์ไข้รับประทานเกือบไม่รอดค่ะ <laughs> นี่เสียงอาจจะดูแปลกๆไปเนื่องจากวันนี้ยังไม่หายดีอย่าเพิ่งว่ากันนะ ช่วงนี้ PM 2.5 เริ่มกลับมาเพื่อนๆก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ มาค่ะทุกคนวันนี้นันนี่พามาเดินสำรวจอีกแล้วค่ะ พามาอัปเดตงานปรับปรุงภูมิทัศน์คลองผดุงกรุงเกษมเทเวศกันสักหน่อยหลังจากที่หายไปนาน จุดที่พามาชมน่าจะเป็นจุดสุดท้ายที่เหลือแล้วค่ะ ที่นี่คืออดีตตลาดสดริมคลองเทเวศหรือเรียกกันอีกชื่อว่าตลาดเทวราช ตั้งอยู่บริเวณปลายคลองเทเวศก่อนที่จะถึงแม่น้ำเจ้าพระยาและท่าเรือเทเวศค่ะ ฝั่งตรงข้ามคือกรมส่งเสริมสหกรณ์และกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ ซึ่งริมคลองฝั่งตรงข้ามได้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะ ล่าสุดกรุงเทพมหานครได้ทำการรื้อแผงค้าริมคลองฝั่งตลาดเทวราชออกเรียบร้อย จากที่บริเวณนี้จะเต็มไปด้วยแผงค้าจำนวนมาก ล่าสุดโล่งแทบจำสภาพเดิมไม่ได้แล้วค่ะ สบายตาขึ้นเยอะเลย <laughs> แต่แม่ค้าก็ฝากให้มาบอกนะคะว่าตลาดด้านในยังมีอยู่นะ หลายคนอาจจะเข้าใจว่ารื้อตลาดทั้งหมดเลยทำให้ตลาดเงียบมากค่ะ มาอุดหนุนกันได้เหมือนเดิมนะ สาเหตุที่กรุงเทพมหานครทำการรื้อตลาดตรงนี้ ก็เนื่องจากจะมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงามและเป็นที่พักผ่อนของประชาชน ตามโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองผดุงกรุงเกษมเทเวศค่ะ โดยมีการปรับปรุงสองฝั่งคลองตลอดแนวคลองผดุงกรุงเกษม เริ่มตั้งแต่บริเวณหัวลำโพงยาวจนมาสิ้นสุดที่ท่าเรือเทเวศค่ะ งานปรับปรุงจะมีการปลูกต้นไม้ให้ร่มเงา และพันไม้ดอกไม้ประดับให้มีความสวยงาม มีจุดนั่งพักผ่อนและลานสันทนาการพร้อมไฟฟ้าส่องสว่าง ทำราวกันตกและเพิ่มท่าเรือตลอดเส้นทางค่ะ โดยจุดอื่นๆได้ดำเนินการเสร็จพร้อมเปิดให้บริการประชาชนเรียบร้อย จุดก่อสร้างบริเวณตลาดริมคลองเทเวศเป็นจุดสุดท้ายของโครงการแล้วค่ะ ตามแผนคือจะใช้เวลาก่อสร้างไม่นานคาดว่าปีใหม่ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อย หลังจากที่จุดนี้ดูเสื่อมโทรมมานานได้ปิดตำนานสักทีนะคะ เมื่อก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์คลองผดุงกรุงเกษมจะเป็นอีกคลองสวยงามของกรุงเทพมหานครค่ะทุกคน เดี๋ยวนันนี่จะพามาอัปเดตเมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จอีกทีค่ะ อย่าลืมรอติดตามตอนต่อไปนะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ EP หน้าจ้า บาย